จ๋าแม่จ๋าหนูอยากได้ชุดโกโกวา
ชุดโกโกวาพอไหมคะเอาของที่วัดมาต้องเอาไปคืนเจ้าแม่แล้วล่ะ
วันนี้แพมมาแล้วค่ะ
แม่จน ทำงานก็เหนื่อยเนาะ แต่ก็บ่นไม่ได้เงินทองสมัยนี้มันหายาก ลูกก็อยู่กำลังวัยกำลังโตก็ต้องหาเงินส่งเสียหาเงินเลี้ยงดู ก็ต้องทำอะเนาะสู้กันต่อไป
เย้ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าหนูอยากได้ชุดโกโกวา
ชุดโกโกวาคืออะไรจ๊ะลูก
มันเป็นชุดใน Squid Game ค่ะกำลังดังเลย มันเป็นชุดกระโปรงสีเหลือง
อ๋อ จ้าจ้าจ้าหนูเป็นเด็กดีมาตลอดเลย เดี๋ยวแม่หาให้นะ น้องแพม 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 น้องแพมลูก มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกวาที่หนูอยากใส่ โกวาคิมิซึมิดา ดืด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 มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวามาแล้วจ้า
แม่จ๋า
นี่จ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ว้า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกวาที่หนูอยากใส่ ชุดโกวาที่มิซึมิดา
ว่าแต่แม่ไปเอามาจากไหนเหรอคะ
แม่ แม่ แม่
อย่าบอกว่าแม่ไปเอามาจากที่วัดนะ
คือแม่เห็นว่าเจ้าแม่ท่านมีหลายชุดนะลูกก็เลยบอกเจ้าแม่ว่าขอมาฝากลูกสาวชุดหนึ่งนะ
ไม่เอาหนูไม่กล้าใส่หรอก แม่เอาไปคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้เหรอแต่มันสวยมากเลยนะลูก
แม่เอาไปคืนวัดเถอะนะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ไม่มีตังค์ซื้อหนูก็ไม่ซื้อก็ได้
โอ้ จริงๆไม่ถูกต้องเนาะเอาของที่วัดมาต้องเอาไปคืนเจ้าแม่แล้วล่ะ คืนเจ้าแม่นะเจ้าคะลูกขอโทษนะเจ้าคะลูกไม่ได้มีเจตนาจะขโมยนะเจ้าคะ สาธุสาธุอย่าโกรธลูกนะเจ้าคะ ไปแล้วเจ้าค่ะบาย แม่รวย โอ้สบายจริงๆเลย วันๆก็นั่งดูทีวีก็นั่งนับเงิน โอ้เดี๋ยวไปทำเล็บดีกว่า
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะหนูอยากได้ชุดโกโกวาค่ะ
ชุดโกโกวาคืออะไรคะลูก
มันคือชุดในซีรีส์เกาหลีค่ะ มันดังมากตอนนี้
โอ้ ถ้ามันดังมากขนาดนั้น ลูกแม่ก็พลาดไม่ได้สินะ ไปลูก เดี๋ยวคุณแม่จัดให้ค่ะ
มันต้องตามเพลงอะเนาะ
จัดไปค่ะ ค่ะ แม่รวยจัดให้แบบจุกๆเลย นี่ค่ะคุณลูกค่ะชุดโกโกวาพอไหมคะ
พอค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เรามีชุดโกโกวาเยอะอย่างนี้เราไปแบ่งเพื่อนที่ไม่มีกันไหม
ได้สิคะลูกแม่ดีใจที่หนูเป็นเด็กดีมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันนะคะ อย่างนี้คราวหน้าหม่ามี้ซื้อชุดโกโกวาให้100 ชุดไปเลยค่ะ ดีไหมสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อน ถ้าชอบละครสั้นสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาแซ่บคือสามีได้
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ